YimYamFamily
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยมีพัดลมอัตโนมัติ แม่ปุ๋ยซื้อจากโฮมโปรมาราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทมันลดราคาเหลือ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ
อันนี้สีน้ำตาล
แม่ปุ๋ยมีสองสีมันเป็นรูปหมีนะ ลองดูค่ะ อ่าโอเคค่ะหนึ่ง
อ่ะแม่ปุ๋ยแกะโชว์ดูหน่อย
เอ็มเอาสีน้ำตาล
อันจะมีชึบ ว้าว น่ารักมากเลย
มีสายชาร์จด้วย
ของหนูยิ้มนะคะ จึ๊บมันเป็นอัตโนมัตินะ ปกติแล้วอ่ะเราจะเห็นพัดลมมาแม่ปุ๋ยแม่ปุ๋ยจะเปิดให้ดูก่อนนะคะ มันจะมีปิดเนาะแล้วก็เลขหนึ่งเลขหนึ่งก็จะเป็นเบานะแม่ปุ๋ยทำให้ดูนะ อันนี้เบานะ
อืมเปิดเลยไม่ต้องบังคับอะไร
อ่ะ ใช่ค่ะ เปิด แล้วก็มีเลขสองเลขสองคือแรงไปอีกนะแรงกว่าเดิมอีก เย็นไหมคะบอม
นี่ของยิ้ม
อืมเย็น
เย็นไหมเย็นไหมโอเค
ขอลอง
นี่ของหนูยิ้มบ้างนะคะ นี่เบอร์หนึ่งนะ เบอร์สอง
มันมีสายห้อยด้วยนี่
นี่ ล้อมีสายด้วยนะคะแม่ปุ๋ยซื้อมาให้หนูยิ้มหนูแย้มเวลาเราออกไปเที่ยวร้อนๆแบบข้างนอกอะไรอย่างนี้นะคะ
ปิดก่อนปิดก่อน
ที่ outdoor แบบนี้
หรือเอาไปเก็บไข่ได้ไหม
ได้เลยเพราะเดี๋ยวเราจะไปเก็บไข่กันแล้วนะคะเขามีแถมที่ห้อยด้วยอ่ะเดี๋ยวให้หนูยิ้มหนูแย้มใส่ให้ดูนะคะ เด็กๆใส่เป็นไหมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ชาร์จแบต หนูแย้มห้อยเสร็จแล้ว
<laughs> ไหนน้องห้อย
น่ารักไหมห้อยคอ
นี่
ห้อยคอเลย
เลยเอาห้อยคอเลยจ้า
เอาไปเที่ยวก็ห้อยอย่างนี้
โอ้ เดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ว่าใช้งานจริงๆแล้วเป็นยังไงนะคะ work ไหมนะคะ
อ่ะ อ่ะเราไปส่องให้ซิซี่เลมอนดู
เฮ้ยมันจะกลัวหรือเปล่าหนูแย้มบอกว่ากลัว
อ่ะ ไปกันเลย
หนูยิ้มบอกกลัวไหม
กลัวอีกแล้วค่ะ
ซิซี่เลมอนมาดูของเล่นใหม่หนูยิ้มหนูแย้ม เฮ้ยไม่กลัวโอ้ยกลัวอยู่กลัวอยู่
เย็นเย็น
แต่ก็เย็นไงเพราะบอมไม่หนีนะ เลมอนมาเร็วเลมอนใครอยากได้ลมเย็นๆมาเร็ว
ออกมาเร็วมัน
เลมอน
มันกลัวค่ะมันหางตก
ไหน ซิซี่แต่มันเย็นนะลูก เลมอนเลมอนกลัวไหม
เออคนที่ชอบ
อุ้ยเลมอนมันเย็นนะเลมอน
ตัวเนี้ยขี้กลัว ดูมันกลัวมากหน่อยเลย
เลมอนก็กลัวนิดอ๋อ แต่มันเย็นนะซิซี่เลมอนทำให้ตัวเองอ่ะคลายความร้อนได้นะ นั่งเร็วนี่
มัน มันไม่ได้
เนี่ย
มัน
ไปนู่นแล้ว
ไม่ได้กลัวลมนะแต่มันกลัวเสียง
อ๋อ
ใช่มันกลัวเสียง
อะ เนี่ยโอ้นอนรอแล้ว
นอนค้างเพราะว่ามันเกลือ
ซิซี่ชอบไหม เลมอนเลมอนมันเย็นนะเลมอนมันเย็นมากนะ
มันชอบด้วยซ้ำแต่มันแค่กลัวเบาเสียงอีกหน่อยนึงไม่ให้มันหนวกหูของมันเกินไป
อาจจะเบาเสียงอีกนิด อ่า อะไรคะ
ไม่ไม่ไม่
สงสารมันเดี๋ยวให้มันเดี๋ยวเราเดี๋ยวเรามาเป่าให้มันบ่อยๆมันก็จะชินเองเดี๋ยวตอนนี้เราจะออกไปเก็บไข่กันแล้วนะคะปะ
อุ้ยทำไมมันนั่งอย่างนั้นน่ะ
เดี๋ยวถ้าไปเก็บไข่จริงๆเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะ
แม่ปุ๋ยมันนั่งแบบเจ๋งมากเลยอะ
ถ่ายให้ดูนะ ว่าหนูยิ้มหนูแย้มใช้งานจริงๆจะได้หรือเปล่าเมื่อออกไปอยู่ข้างนอกนะคะ นี่หนูยิ้มหนูแย้มจะทดลองใช้พัดลมแล้วนะคะ เราจะทดลองใช้แล้วนะเป็นไงเย็นไหมคะ อืม
ว่าสองลูก
เย็นไหมคะ
นี่เหรอแม่ปุ๋ย
ใช่ค่ะ อันนี้ใช่เบอร์อะไรคะเนี่ย
สอง
เบอร์สองเลยเหรอโอ้โห
อันนี้เยอะเกินไปอ่ะมันจะหนักอ่ะ
โอเค
มานี่หน่อย
สรุปแล้วพัดลมที่แม่ปุ๋ยซื้อมาใช้งานได้จริงๆนะคะงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะ แม่ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย